ผมตัวนี้ไปนครศรีธรรมราชนะครับ คนรถมารับแล้วนะครับ ครับผม วัว ตัวนี้ท้องนอบาทนะครับไปนครศรีธรรมราชนะครับ วัวขึ้นรถแล้วนะครับตัวนี้นะครับไปนครศรีธรรมราชนะครับตัวนี้ ผม ตัวนี้ ไปสุราษฎร์นะครับไปสุราษฎร์กับนครศรีธรรมราชนะครับ สองตัวนี้นะครับ พี่ชายทางใต้เตรียมรอรับได้เลยนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ท้องแยกเพศ1ตัวท้องนอบาท1ตัวนะครับ ครับผมก็ พี่ชายทางใต้รอรับได้เลยนะครับวัวขึ้นรถแล้วนะครับตัวนี้ท้องแยกเพศ ฟราบาส1ตัวแล้วก็ท้องนอบาท1ตัวนะครับ ตัวที่ใส่ผมนี่คือท้องแยกเพศนะฮะ นี่ครับขนส่งโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ ส่วนส่งโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ นะครับ ก็ออกเดินทางแล้วนะครับ วัวสวยๆนะครับไป สุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชนะฮะ ผมวัวออกเดินทางแล้วครับไปนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีนะครับ เตรียมรอรับได้เลยนะครับ ก็ รบกวนลูกค้าโทรศัพท์ติดตัวไว้ด้วยนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ